สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูนารีอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปที่แล้วครูได้เรียนไปศึกษาอ่านล่วงหน้าในเรื่องของวรุณชาดกมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งในช่วงชั้นป .2 นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของชาดกด้วยกัน2เรื่องนะคะ แต่ในคลิปนี้เราจะเรียนในเรื่องของวรุณชาดกกันก่อนนะคะ ซึ่งวรุณชาดกเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มผู้ที่มีความเกียจคร้านนั่นเองค่ะ และ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของวรุณชาดกนะคะ เราจะมาทราบจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนคือ นักเรียนสามารถนำข้อคิดและแนวทางในการปฏิบัติของเรื่องวรุณชาดกไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ นักเรียนคะ ชาดกหมายถึงอะไรคะ ไหนลองตอบสิคะ ใช่เลยล่ะค่ะ ชาดกคือเป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ และในวันนี้ครูมีคลิปมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ อยากดูไหมเอ่ย ถ้าอยากดูแล้วปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ ดีมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย น้องๆยังจำเรื่องราวในครั้งที่แล้วกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรากลับไปทบทวนกันก่อนนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนประวัติของสามเณรราหุลกันไป จำกันได้ไหมคะ ว่าสามเณรราหุลท่านเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษามาก ถึงขนาดได้รับการยกย่องว่า เป็นเลิศในด้านการใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะ และยังเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย น้องๆควรจะนำสามเณรราหุลมาเป็นแบบอย่าง ต้องตั้งใจเรียน และหมั่นหาความรู้อยู่เสมอนะคะ
เมื่อกลับไปทบทวนเรื่องราวในครั้งที่แล้วกันเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เราจะได้มาเรียนรู้นิทานชาดก ซึ่งเป็นอีกชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า ที่เกิดเป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์มากมาย ซึ่งมีหลักธรรมที่น้องๆ ควรนำมาเป็นแบบอย่าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้ในคาบเรียนสุดท้าย ครูการดาได้สั่งให้นักเรียนที่เป็นเวรทำความสะอาดในวันนี้ ทำความสะอาดห้องเรียนให้เรียบร้อย ก่อนที่จะกลับบ้าน
วันนี้เป็นเวรทำความสะอาดของกลุ่มต้นไม้ มีพลอย พัด เพลิน และเต้ย เดี๋ยวให้กลุ่มต้นไม้อยู่ทำความสะอาดก่อนกลับบ้านนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะนักเรียน ทุกคนกลับบ้านได้ค่ะ
เด็กๆในห้องเรียนต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน เหลือเพียงแต่พลอย เพลิน พัด และเต้ย ที่จะต้องอยู่ทำความสะอาดกันในเย็นวันนี้
เดี๋ยวเราแบ่งกันกวาดห้อง ลบกระดาน จัดโต๊ะ และก็เอาขยะไปทิ้งกันนะ
ได้สิ งั้นเดี๋ยวเราลบกระดานละกันนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากับพลอยจะกวาดห้องและจัดโต๊ะเองนะ เต้ยก็เอาขยะไปทิ้งก็แล้วกัน
ได้สิ แต่เราต้องรอเพลินกับพลอยกวาดห้องให้เสร็จก่อนนะ ถึงจะเอาขยะไปทิ้งได้ ถ้าอย่างนั้น เราขอลงไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนที่สนามก่อนนะ เดี๋ยวเรามาช่วย
ได้ แล้วอย่าลืมขึ้นมาเอาขยะไปทิ้งนะเต้ย
เช้าวันต่อมา
นักเรียนกลุ่มต้นไม้คะ เมื่อวานครูสั่งให้นักเรียนทำความสะอาดก่อนกลับนี่คะ แต่ว่านักเรียนทำกันไม่เรียบร้อย และห้องยังสกรปรกอีกด้วย นักเรียนได้ทำเวรตามที่ครูสั่งหรือเปล่า ทำค่ะคุณครู เมื่อวานพวกหนูก็กวาดห้อง จัดโต๊ะ แล้วก็ลบกระดานกันแล้วค่ะ แต่ที่หลังห้องสกปรกมากเลยนะคะ ขยะก็ไม่ได้เอาไปทิ้งกันด้วย
เต้ยเอาไปทิ้งแล้วนะครับ จริงไหมเต้ย
โอ้ย เราลืมเอาขยะไปทิ้งเลย เมื่อวานพอพ่อเรามารับกลับบ้าน เราก็กลับเลย เราไม่ได้ทำเวรตามที่คุณครูสั่ง เราขอโทษนะ
ครูเคยสอนแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบ เดี๋ยวครูจะเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่ง เป็นตัวอย่างให้ฟัง เป็นเรื่องของวรุณชาดกค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆคิดว่าเคยทำอะไรผิดจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนบ้างไหมคะ ลองออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ แล้วน้องๆมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
เมื่อชาติก่อนพระพุทธเจ้าเกิดเป็นอาจารย์มีลูกศิษย์500 คน วันหนึ่ง ลูกศิษย์ต้องออกไปช่วยกันหาฟืนคือกิ่งไม้แห้งในป่า เพื่อนำมาใช้หุงต้มอาหาร มีลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยความขี้เกียจได้นอนพักอยู่ใต้ไม้ คนอื่นที่หาฟืนเป็นกิ่งไม้แห้งได้แล้ว ก็พากันเดินทางกลับ และปลุกลูกศิษย์ที่ขี้เกียจให้ตื่น ลูกศิษย์คนนี้ยังไม่ได้เก็บกิ่งไม้ก็ได้รีบไปเก็บ ในระหว่างที่เก็บฟืนก็รีบมากจนไม้ทิ่มตาร้องโอดโอย แต่ว่าก็ยังทนความเจ็บเก็บฟืนต่อ โดยที่เก็บก็ไม่มีความรอบคอบ เก็บกิ่งไม้ที่สดอยู่มาด้วย แล้วนำไปวางทับกิ่งไม้แห้งที่คนอื่นได้เก็บมาไว้อยู่ก่อนแล้ว
คนนั้นก็เก็บฟืนได้นี่คะ
ใช่จ้ะ แต่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้น แม่ครัวได้นำฟืนมาต้มข้าวต้ม แต่จุดไฟอย่างไรก็ไม่ติด เพราะกิ่งไม้ที่ได้นำมาจุดไฟนั้นมีกิ่งไม้สดอยู่ด้วย ซึ่งจะไม่ติดไฟ จนต้องไปแจ้งอาจารย์ว่ายังไปไหนไม่ได้ เพราะยังไม่ได้กินข้าวเช้า อาจารย์จึงรู้เรื่องทั้งหมด และก็ได้สั่งสอนว่า การทำงานอะไรก็ตามเราต้องรอบคอบ ต้องรู้ว่าอะไรควรทำก่อน ไม่ควรขี้เกียจเหมือนลูกศิษย์ที่ไปแอบนอนในขณะที่คนอื่นทำงาน เพราะจะทำให้เกิดปัญหาเสียเวลาเสียงานแบบนี้ เข้าใจไหมคะเต้ย
เข้าใจแล้วครับ
ถ้าเราเกียจค้านไม่ทำตามที่ได้รับมอบหมาย ทำให้เราต้องเร่งรีบในการทำงาน จะทำให้เราขาดสติ ขาดความรอบคอบ งานก็จะเกิดความผิดพลาดยิ่งขึ้นนะคะนักเรียน
ค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ข้อ 1 ชาดกเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าชาดกหมายถึงเรื่องราวในชาติก่อนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ข้อ 2 วรุณชาดกสอนให้เห็นโทษของความเกียจคร้าน เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ เพราะชาดกเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่าถ้าเราเกียจคร้านก็จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อตนเองและก็ผู้อื่น ข้อ 3 แม่ครัวจุดไฟไม่ติดเพราะใช้ไม้ฟืนแห้ง เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ เพราะที่แม่ครัวจุดไฟไม่ติดนั้นเป็นเพราะมีไม้ฟืนสดอยู่สลับกับฟืนแห้ง ข้อ 4 เราควรทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จก่อนที่จะทำอย่างอื่น เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ เพราะถ้าหากเราทำอย่างอื่นก่อน โดยที่งานเรายังไม่เสร็จเรียบร้อย งานที่เราได้รับมอบหมายให้ทำอาจจะเกิดความเสียหายได้ค่ะ
น้องๆก็ได้เห็นโทษจากความเกียจคร้านทั้งของลูกศิษย์ที่ขี้เกียจเก็บฟืนในป่าและความไม่รับผิดชอบของเต้ยที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแล้วนะคะ เมื่อน้องๆได้รับมอบหมายให้ทำงานแล้วก็ควรรับผิดชอบงานของเราให้เสร็จนะคะ เช่นทำการบ้านส่งครู เว้นทำความสะอาดห้องหรือทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นเป็นต้น แสดงให้เห็นถึงเด็กดีที่มีความรับผิดชอบ น่าเชื่อถือและยังได้รับความไว้วางใจนะคะ
ช่วงเกร็ดความรู้
นิทานชาดกเรื่องวรุณชาดก ชายหนุ่มผู้เกียจคร้าน วรุณชาดกเป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงโทษของความเกียจคร้าน โดยพระองค์ทรงยกนิทานมาเล่าเป็นตัวอย่างให้พระภิกษุฟังว่า ในสมัยอดีตชาติ พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระอาจารย์สอนวิทยาการแก่ศิษย์ประมาณ500 คน และเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่อมใสของชาวเมืองทั่วไป ชาวเมืองจึงได้พากันส่งบุตรหลานมาเรียนในสำนักของท่านเป็นจำนวนมาก ลูกศิษย์แต่ละคนต่างขยันเล่าเรียน อ่านหนังสือ ทำการบ้านตามที่ท่านอาจารย์สั่ง แต่มีอยู่คนหนึ่งเป็นคนเกียจคร้านชอบเอาเปรียบเพื่อนๆ วันหนึ่ง บรรดาลูกศิษย์ได้ร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยการออกไปหาฟืนมาให้พระอาจารย์ ขณะที่ลูกศิษย์คนอื่นๆเที่ยวเก็บฟืนอยู่นั้น ได้มีลูกศิษย์คนที่เกียจคร้านมองเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ด้วยความสำคัญผิดคิดว่ามีกิ่งไม้แห้งที่ใช้ทำฟืนได้ จึงนอนอยู่ใต้ต้นไม้นั้น และคิดว่าปล่อยให้เพื่อนๆหาไปก่อน เรานอนพักผ่อนก่อน แล้วค่อยปีนขึ้นไปหักฟืนให้อาจารย์ แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเพื่อนๆมาปลุกให้กลับสำนัก เขารีบปีนขึ้นไปหักกิ่งไม้ด้วยความรีบร้อน ทำให้เขาขาดสติ ขาดความระมัดระวัง เขาคว้ากิ่งไม้สดมาหัก ไม้ที่เหลืออีกข้างจึงดีดเข้าที่ตา จนทำให้ตาของเขาบาดเจ็บ แต่เขาทนฝืนหักฟืนต่อไป แล้วนำไปวางรวมกับกองฟืนของลูกศิษย์คนอื่นๆ วันรุ่งขึ้น พระอาจารย์และศิษย์จะต้องเดินทางไปเมืองอื่น จึงให้ศิษย์ทำอาหารตั้งแต่เช้ามืด โดยมีคนรับใช้ช่วยหุงข้าวยาคูให้ โดยใช้ฟืนจากกองฟืน แต่ก่อไฟไม่ได้เพราะใช้ฟืนที่ศิษย์เกียจคร้านเก็บมา ซึ่งเป็นกิ่งไม้สด ทำให้ทุกคนอดอาหารมื้อนั้น เมื่ออาจารย์ทราบจึงได้กล่าวตำหนิลูกศิษย์ที่เกียจคร้านว่าเป็นคนประมาทชอบผัดวันประกันพรุ่งแทนที่จะรีบทำงานให้เสร็จก็ไม่ทำมัวแต่เกียจคร้านทำให้งานเสียหายและชีวิตก็ไม่เจริญก้าวหน้า นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบุคคลที่อาศัยการงานของคนเกียจคร้านย่อมได้รับความเสื่อมและความเสียหาย
นักเรียนคะ เราจะมาสรุปในเรื่องของชาดกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาดกคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่ให้คติธรรมในด้านต่างๆ เพื่อให้เรานำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ สาเหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องวรุณชาดกเป็นเพราะอะไรคะ ก็เป็นเพราะว่าพระภิกษุรูปหนึ่งไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรม แต่เมื่อเห็นภิกษุรูปอื่นบรรลุธรรม จึงอยากบรรลุธรรมบ้าง และสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น จากเรื่องวรุณชาดก สาเหตุที่ชายหนุ่มนะคะ ไม่เข้าไปหาฟืนกับเพื่อนๆ ก็เป็นเพราะว่าชายหนุ่มคนนั้นมีความเกียจคร้าน จึงแอบไปนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นกุมค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามเหล่านี้นะคะ เช่น ชายหนุ่มผู้เกียจคร้านได้รับความเดือดร้อนเพราะเหตุใดคะ
เพราะความเกียจคร้านและไม่มีความรอบคอบค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนคะ ผลเสียจากการนำกิ่งไม้สดมาทำเป็นฟืนคืออะไรคะ
ไม่สามารถก่อฟืนหุงหาอาหารได้ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนคะ ชาดกในเรื่องของวรุณชาดกได้ให้ข้อคิดคือ การไม่รู้จักว่าสิ่งใดควรทำก่อน ควรทำหลัง ย่อมทำให้เกิดผลเสียตามมานะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนได้ฟังจบไปแล้ว ในเรื่องของวรุณชาดกไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนำข้อคิดและแนวทางในการปฏิบัติไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความขยันตั้งใจในการทำงาน ไม่เกียจคร้านนะคะ และการลำดับขั้นตอนก่อนหลังว่าสิ่งไหนควรทำก่อนทำหลัง ถ้านักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ได้ นักเรียนก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ในคลิปถัดไป ครูก็จะมาสอนในเรื่องของวานรินทชาดก เป็นชาดกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปถัดไปให้เรียนนำหนังสือพวเล่มนี้มาด้วยนะคะ และในวันนี้ ครูให้นักเรียนกลับไปทบทวน อ่านล่วงหน้าในเรื่องของวานรินทชาดกในพวหน้าที่ 27 มานะคะ และเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ให้เรียนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ